เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้กับผมเบนซ์โอลิเวอร์นะครับผมวันนี้เราจะมาสอนทำปกไฮไลท์ฟีฟายเหมือน RUOK แบบนี้เลยครับผม นี่โคตรสวยอะบอกเลยใส่เอฟเฟกต์แสงแบบมันแยกร่างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมผม นี่ไอสองตัวด้านข้างนี่มันจะเป็นเอฟเฟกต์แสงนะครับผมโอเค ขั้นตอนแรก Control New ขึ้นมาครับผม Y ไว้เขาอ่านว่าไว้หรือ Y นะ ไว้เป็นหนึ่งเก้าสองศูนย์ High เป็นหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ครับผม มันจะเป็นภาพแบบ Full เอช ดี เลยครับผม กดโอเคไป ให้เลือกรูปมาหนึ่งรูปครับผม นี่ผมเอารูปนี้ละกัน ได้อยู่ถือว่าเท่อยู่ โอเคครับผม ให้กดอันที่สี่นะครับผม โอเคครับผม กดเข้าไปอันที่สี่เลย ให้กดตรงนี้เป็นบวกนะครับผม โอเค ซูมเข้าไป ขยายตรงนี้หรือลดได้ โอเคผม คุมคนไปเลยครับผม คุมไป ลดก่อน โอเคครับผม อ้าวเลย ถ้ามันเลยเราก็ลบได้ครับผม นี่ โอเค
โอเคครับผม เมื่อเราคุมเสร็จให้เรากดคลิกไปที่ตัวนะครับผม แล้วกด Ctrl J นะครับผม โอเค ให้กด Ctrl J สองรอบนะครับผม มันจะได้มาสองตัวอย่างนี้ โอเคครับผม ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแบบยังไงอะแบบเป็นตัวหลักแบบไม่ให้มันโดน แบบสมมติเราไปใส่แสงอะไรงี้ไง ตัวนี้มันจะไม่โดนนะครับผม โอเค ตัวนี้เราดับเบิลคลิกเข้าไปครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไป กดที่ Stroke นะครับผม ปรับเป็นสักประมาณ เอ่อเอาสัก เอ่อเอาเป็นสีขาวครับผม เฮ้ย อันนี้ผมว่าหนาเกินไปนะ สาม สามก็หรูๆแล้ว โอเคครับผม เฮ้ย เราเอายางลบมาลบตรงนี้ก็ได้ ตรงที่มันจุดเลยครับผม นี่ลบไป นี่สวยขึ้นนะ สวยขึ้นนะ บอกแค่นี่สวยขึ้นนะ <laughs> โอเคครับผม จากหลังจากนั้นคลิกไปตรงไอ้ตรงตัวนี้ครับผม กด Ctrl G นี่มันจะสร้างไฟล์มาไฟล์หนึ่งครับผม หรือสร้างกลุ่มหนึ่งมา โอเคครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไป กดที่ Other Glow นะครับผม เฮ้ยผมลืมอย่างหนึ่ง ให้คลิกเข้าไปที่รูปนี้ใหม่ ไอ้ layer copy เนี่ย ให้ปรับ fill เป็นศูนย์นะครับผม นี่มันจะลบไอ้ไอ้ตัวด้านในออกนะครับผม จะเหลือแค่กรอบ โอเค หลังจากนั้นดับเบิลคลิกไปที่กรุ๊ปนะครับผม นี่กรุ๊ปตรงนี้ โอเค กดเข้าไป ให้เรามาเลือกสีตามที่เราต้องการเลยครับผม เลือกตรงนี้เลยนะ ผมว่าเป็นสีแดงละกัน ตรงนี้ให้ปรับเป็นสกรีนนะครับผม อันนี้ปรับเป็นหนึ่งร้อยเลย อันนี้ก็ ผมเอาประมาณสัก สิบสาม อันนี้ก็คือเพิ่มแสงนะครับผม นี่เฮ้ยเท่นะ เพิ่มอีกเพิ่มอีก เฮ้ย โคตรจ้าบอะบอกเลย อีกนิดนึง ประมาณนี้ สวยไหม โอเค ผมว่าได้ละ โอเคครับผม ให้กด Ctrl J Copy มาอีกอันหนึ่ง โอเค จะได้มาเป็นสะสองตัว สีแดงจะได้มาเป็นสองตัวครับผม นี่ เอาวางข้างๆกันเลย สวย จัดไป โอเคครับผม นี่ เฮ้ย เท่ขึ้นแล้วนะ โอเค หลังจากนั้นเราอาจจะเพิ่ม ฟิลเตอร์ก็ได้ กดที่รูปนี้ครับผม รูปพื้นหลังที่เราของเราที่เราทำมา โอเค มาเลือกตรง Image Advanced Adjustment กดไปที่อันนี้ครับผม Ctrl U อ่ะ โอเค เราเอาโทน dark dark ลากตรงกลางครับผม เอามาทางทางซ้าย ใช่ ทางซ้าย อันนี้ก็มาทางประมาณซ้าย เฮ้ย มันมืดไปอลองปรับให้พอดีสำหรับของท่านผู้ชมเลยนะครับผม โอเคผมประมาณนี้ผมว่าสวยละ ให้เราลองปรับปรับตรงนี้ดู กด Image ครับผม มากดที่เดิม Adjustment เอ้ย Adjust Adjustment เฮ้อ นั่นแหละ มากดที่ Color ตรงนี้ครับผม มี Ctrl B เลย นี่เราปรับไปทางโทนสีแดงของเราเลยครับผม มันจะออกแดงๆนะ เฮ้ย เท่ขึ้นนะ นี่ โอเคครับผม บางคนอาจจะจะใส่เอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า เออ โอเคครับผม นี้เราก็ได้เอฟเฟกต์มาแล้วครับผมนี้ หาตามได้ทาง Google เลยนะครับผม นี่เอาแนวประมาณนี้ เฮ้ย เท่ๆ แนวประมาณนี้ โอเคครับผม กด Ctrl J เพื่อ Copy เอายังไม่ได้ ต้องกดอันนี้ก่อนให้ Apply โอเค Ctrl J นี่เท่ เฮ้ย เราย้ายอย่างนี้ โอเคครับผม มันต้องมีหัวศิลปะนิดนึง เออ อะไรอย่างนี้ โอเคครับผม Ctrl J มาอีกอันนึง ผมจะไว้ประมาณตรงกลางนี่เลย อ่า ประมาณนี้ โอเคครับผม นี้เท่ขึ้นนะ ไอ้ยะ ชิชะ เฮ้ย สิ่งที่เราขาดไม่ได้นั่นก็คือ รูป Grandmaster นะครับผม โอเค ไปหาใน Google กัน โอเคผมเราก็หามาได้แล้ว นี่รูปนี้เลย โอ้โห โคตรใหญ่เลย ใหญ่เกินไปนะบางที โอเค ลบ ลบ background มันออก นี้เราก็จะได้แบบนี้นะครับผม เฮ้ย เราอาจจะเพิ่มแสง แสงใส่ไออะไรนะ Grandmaster ก็ได้ เราทำเหมือนไอตัวละครนี้เลยครับผม ทำเหมือนไอตัวแสงข้างๆของอันเนี้ย ของตัวละคร โอเค ขั้นตอนแรกก็ใส่กรอบครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไป กดที่ stroke เอาเป็นสีขาวครับผม มันจะได้ดูแบบมีแสงอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้น Ctrl G ครับผม Ctrl G ในของไอเนี่ยที่ Grand Master นะครับผม โอเคให้ผมว่าประมาณนี้ โอเคผม Apply ดับเบิลคลิกเข้าไป กดที่ Other Girl เหมือนเดิมครับผม อันนี้เอาเอาออกสียังไงดี แดงๆ แต่ไม่แดงเข้มมาก เอาประมาณนี้ละกันครับผม อันนี้ก็ปรับเป็นหนึ่งร้อยเหมือนเดิม อันนี้ก็ลองเพิ่มเพิ่มดู ผมเอาประมาณสิบสามดูก่อน อันนี้แสงเหรอ แสงเอาประมาณ อืม เพิ่มอีกเพิ่มอีก อันนี้น้อยเกิน โอเคครับผม ประมาณนี้ แต่อันนี้มันจะดูแจ้งเกินไปครับผม มันไม่เข้ากับโทน dark ใช่ไหมล่ะ โอเค กดไปที่ Grand Master ผม มากดที่ Image กดที่ Adjustment กดที่อันนี้เลยครับผม Ctrl U นั่นน่ะ แล้วก็ลากไปโทน dark dark หน่อย โอเค dark ก็ประมาณนี้ dark ไหม หรือมัน dark ไป อืม โอเคผม ดับเบิลคลิกเข้าไปใหม่ ไม่ใช่ดับเบิลคลิก มาที่นี้แล้วก็กดไปที่ Image กดที่ Adjustment มาที่ Color ครับผม ออกแดงๆไป โอเค ประมาณนี้ถือว่าสวยแล้วนะ แต่ตรงนี้ผมว่ามันแจ้งไปนะ อีกนิดนึง ขอลบอีกนิดนึง โอเคครับผม นี้เราก็จะได้แบบนี้เลยครับผม หลังจากนั้นก็เซฟไป กด Save as โอเค เซฟเป็น เจ อี พี เจ พี อี จี นะครับผม อันแรกเลย ตั้งชื่อรูป รูป ปก คลิป RUOK คล้ายๆ เหมือน RUOK เอ้า เขียนภาษาอะไรผมเนี่ย เอาจบแล้ว เหมือน RUOK โอเคผมกดเซฟไป นี้เราก็จะได้รูปแบบนี้เลยครับผม อืม โคตรสวย
โอเคผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม